คนดูจ้า สองดอกนี้ สวยงามมาก ว้าว สวย ว้าว สามดอก ไม่ใช่สองดอกจ้า สามดอก ว้าว สวยงามมาก จ้า จ้า เพิ่งโผล่ เพิ่งโผล่ สวยงามจ้ะ นี่อีกดอกนึงอยู่นี่ โอ้ เห็ดป่านี้ ต้องแบบว่า มอง ดอกน้อยน่ารัก ว้าว สองดอก สวยงามน่ารักมาก มาดูดอกนี้ใช่ไหมเอ่ย อุ้ยใช่ กำลังออก ตุมุติมิ สวย นี่ดอกนึง ดูทุกคน นี่ ดอกเล็กดอกน้อย สองดอกนี้น่ารักมาก อู้ สวย สวยงามมากจ้ะ นี่ดู ว้าว สวยงาม สวยงามสุดๆเลยจ้ะทุกคน สองดอกนี้สวยงามมาก ไป เราพาเดินหาอีกจ้ะ จ้ะ ดอกหนึ่ง นู่นดอกนึง ดอกใหญ่ดอกหนึ่ง นี่ ดอกนี้นี่ ขาหลุด ขาใหญ่มาก มาเก็บอีกดอกหนึ่ง โอ้ ดอกนี้ นี่จ้ะ สวยงามมาก มาพาดูขาดอกนี้ ใหญ่มาก อวบมาก โอ้ สวย สวยสุดๆจ้ะ ไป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  ดู มันพาหาต่อ ไปจ้ะ ดอกนี้ โอ้ ขาแน่น นี่ดอกหนึ่งถ้าจะเน่า อู้ นู่นไง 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 สองดอก สองดอก มา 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 สวยงามจ้ะ สวยงาม โอ้ย แถบนี้ต้องหาอีก ดูสี่ดอกนี้กำไม่ได้เลย สวย ไป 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 หาอีก